ที่มาจะพอเลย
สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะมากินขนมกัน แกะก่อน โอเค แกะแล้ว กินกัน ต้องเริ่มกินจากส่วนไหน อะไร อือหือ อร่อยมาก รสชาติก็คือ ดี อืมอร่อยมาก เดี๋ยวน้ามาตรงข้างหลัง ใครอยากให้เราเปิดหน้าคอมเมนต์มา
ฉันค่ะ ตื้นไตอ่ะ ไปกันเป็นหนึ่งกันกันร้อน อันนี้คือโรงงานผลิตปลานะคะทุกคน
ไม่กล้าค่ะ มันกินน้ำแป๊บนึงโอ้ เอาไป คือทุกคนรักการ์ดมากทุกคน คือรักมากอะทุกคนต้องเอามาไว้ติดตัวเลย
ตื้นไตมาก
ต่อต่อ
จะอ้วก ทำไมไปหาว่าพูดเลย
อืม
อันนี้เราเด้อเลยเที่ยงล่ะ
บายบาย